ชาวพิจิตรทุกท่านนะครับ ขอตอบจากประเด็นเล็กๆที่ฝากไว้ข้างหลังก่อนนะฮะจริงๆประเด็นใหญ่ๆวันนี้ที่มาหารือกันก็คือเรื่องน้ำกับเรื่องข้าวนะครับ เรื่องตัวบำนาญของผู้สูงอายุในจริงๆพวกเราก็พยายามผลักดันมาโดยตลอดนะครับ แต่เนื่องจากว่าต้องยอมรับตามข้อเท็จจริงว่าเราโดนปัดตกตัวกฎหมายที่พวกเราเสนอไปนะครับ ในส่วนของตัวประกันสังคมเองนะครับ ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องความโปร่งใสในการใช้งบประมาณ กองทุนประกันสังคมตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เป็นปัญหาอยู่ก็คือเป็นกองทุนที่อยู่นอกระบบงบประมาณ นะครับพูดโดยสรุปก็คือสสเนี่ยไม่ได้มีสิทธิ์เข้าไปตรวจสอบได้อย่างเต็มที่นะครับเพราะว่าเงินกองทุนก็เกิดจากการที่เป็นเงินของผู้ใช้แรงงานสมทบกับนายจ้างเข้ามาสะสมกัน
ก็กำแพงเพชรนะครับส่วน ส่วนชลประทานที่สามก็คือพิษณุโลกพิจิตร แล้วก็นครสวรรค์เนาะบางเป็นต้นทีนี้ ชวนดูเรื่องนี้ครับอันนี้เป็นผังน้ำต้อง ปัจจุบันเนี่ยมันมีเว็บไซต์ของสทนชนะครับที่พูดถึงเรื่องผังน้ำนะผมนำมาสั่งผังน้ำให้ดูผังน้ำนี้ก็คือลุ่มน้ำปิงนะครับ
แล้วจริงๆส่วนที่พวกเราต้องการนะครับในพื้นที่ฝั่งตะวันตกของพิจิตรเนี่ยเมื่อกี้เท่าที่มีการพูดคุยเนี่ยเราต้องการน้ำเพิ่มอีกประมาณสักหนึ่งร้อยล้านลูกบาศก์เมตรเท่านั้นเองนะครับซึ่งอยู่ในขอบข่ายที่สามารถบริหารจัดการได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้อย่างน้อยๆสามข้อเสนอนะครับที่เรามีการพูดคุยกัน เดี๋ยวเอาเข้ากรรมาธิการน้ำเรื่องเข้าไปแล้วเดี๋ยวขอความเห็นจากหน่วยงานนะครับบางอย่างทำได้ทันทันทีทำเลยก็ทำเลยบางอย่างถ้าต้องทำโครงการต้องลงทุนในระยะยาวก็วางแผนเป็นระยะยาวต่อไปนะครับก็เดี๋ยว